สวัสดีค่ะ ตูนี่นะคะ วันนี้มาแบบไม่แต่งหน้าเลย เพราะว่าวันนี้ตูนจะมารีวิวสกินแคร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ก็เป็นสกินแคร์ที่ตูนเพิ่งมีโอกาสได้ไปถ่าย advertorial กันมานะคะ กับน้องๆอีก ห้า คน ซึ่งก็มีชื่อว่า การ์นิเย่ ซากุระ ไวท์ นั่นเองค่ะ ที่ตูนจะพูดถึงในวันนี้มี สาม Product แต่ว่าทีนี้ตูนจะมาเน้น หนึ่ง Product ก็คือเป็น Ultimate Serum ทีนี้นี่นะคะ ก็จะเป็น สาม ผลิตภัณฑ์นี้ ซึ่ง สอง กระปุกนี้นะคะ ก็ใช้ต่างกัน ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยจะใช้ตอนเช้านะคะ และอีกตัวหนึ่งจะใช้เป็นตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ ตัวกลางคืนก่อนนอนก็คือ Night Restore ที่เป็นตัว Sleeping Essence นั่นเอง และตัวที่ใช้ตอนเช้านะคะ ก่อนการแต่งหน้าหรือว่าก่อนออกไปจากบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Pinkish Radiance Moisturizing Cream นะคะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ ด้วย ยี่สิบเอ็ด พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้สามารถป้องกันแดดได้ แล้วก็คือก่อนที่เราจะลงพวก Moisturizer เนี่ย ตูนแนะนำให้ลงตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็น Sakura White Pinkish Radiance Ultimate Serum เป็นเซรั่มเข้มข้นที่มีเนื้อค่อนข้างบางเบาเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือ แพคเกจจิ้งของเขานะคะ เดี๋ยววันนี้ตูนจะเน้นไปที่ตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็น Ultimate Serum ที่จะสามารถนะคะทำให้ผิวดูขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็อมชมพูด้วย นี่ นางเอกของวันนี้เลยนะคะ นี่ แพคเกจจิ้งมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้ผิวดูอมชมพูถึง ห้า มิติผิวกระจ่างใสเชียวละค่ะ นี่คือ แพคเกจจิ้งกล่องของเขานะคะ เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Sakura White Pinkish Radiant Ultimate Serum เนี่ย มีจุดเด่นแล้วก็มีข้อดี มีเนื้อ texture มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ มาซูมๆกันนิดนึงค่ะ แพคเกจจิ้งนะคะ เป็นแพคเกจที่ค่อนข้างเบานะคะ แต่ว่าทนทานนะ ขนาดของตัวเซรั่มนะคะ ห้าสิบ มิลค่ะ นี่ สามารถพกพาขึ้นเครื่องได้นะคะ พกสะดวกเพราะว่าแพ็กเกจเขาไม่หนักนะคะ แล้วก็ขนาดปริมาณที่เราสามารถใส่ซิปล็อกนะคะ แล้วก็เดินทางขึ้นเครื่องบินได้ด้วย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อันนี้คืออะไรขาวๆจุดๆนะคะ ตัวนี้ล่ะค่ะ เป็นจุดเด่นของเขาเลย ก็คือมี ห้าพัน แคปซูลค่ะ ที่จะช่วยทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ปรับให้ผิวดูแบบดูมีอมชมพู ผิวดูแบบเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็เนื้อเดี๋ยวตูนจะให้ดูเนื้อสัมผัสนะคะ ว่าเป็นแบบไหน นี่ค่ะชุดมอ๋อเดี๋ยวก่อน ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นนี่ เป็นหัวปั๊มค่ะที่สามารถกดแล้วก็ปั๊มออกมาได้นะคะ นี่ก็คือเนื้อเซรั่มเขามีความเข้มข้นมากนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อเจลแบบบางเบา เวลาเราเกลี่ยแล้วก็ จะสามารถซึมลงสู่ผิวได้แบบค่อนข้างรวดเร็วเลยทันทีนะคะ แต่ บางเบาเนี่ย แต่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าบางเบาแล้วจะทำให้แบบผิวดูแห้งนะคะ ตรงนี้สามารถทำให้ผิวเราดู glow แล้วก็ radiance ด้วย เราสามารถแต่งหน้าต่อได้เลย ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากซากุระนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวเราดูแบบอมชมพู เพราะว่าตุนเนี่ยตัวตุนเองเนี่ยตุนเป็นคนที่ผิวค่อนข้างเหลือง แต่ว่าหลังจากการที่ตุนได้ใช้มาติดต่อกันประมาณ สองวีคนะคะ ก็สิบสี่วันนะคะ สังเกตได้ว่าผิวหน้าเนี่ยมันจะเมื่อเมื่อคลีนทุกอย่างแล้วจะรู้สึกว่า มีความเป็นผิวที่มีเลือดฝาดก็คืออมชมพู แล้วเขาก็บอกว่าซากุระไวท์นะคะ การ์นิเย่ซากุระไวท์เนี่ยสามารถมอบ ห้า มิติของผิวสวยในอุดมคติได้นะคะ นั่นก็คือผิวกระจ่างใสอมชมพูนะคะ ผิวเปล่งประกายดูมีออร่าจากข้างในค่ะ ผิวเรียบเนียนดูรูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้น สีผิวดูสม่ำเสมอ ผิวนุ่มเด้ง แล้วก็ดูมีความเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะนั่นก็คือ ห้า มิตินะคะของผิวสวยที่การ์นิเย่ซากุระไวท์บอกว่าเขาสามารถจัดให้สาวๆได้นะคะ ก็ตูนทดลองแล้วรู้สึกว่ามันสามารถทำให้ผิวเราดูมีน้ำมีนวลนะคะ ก็คือใช้แล้วผิวไม่แห้ง ตูนเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ผิวค่อนข้างขาดน้ำ เวลาที่ใช้อะไรที่เป็น whitening เนี่ยตูนจะค่อนข้างกังวล เพราะว่าการที่มีสารสกัดอะไรต่างๆ ที่ทำให้ผิวเราขาวขึ้นเนี่ย บางครั้งมันจะทำให้ผิว คือบางทีมันทำให้ผิวเกิดอาการที่เรียกว่าผิวดูจืดแล้วก็ซีดนะคะ แต่ว่าแต่ว่าใช้เจ้าการ์นิเย่ซากุระไวท์เนี่ย มันทำให้ผิวกลายเป็นผิวดูอมชมพู ดูเป็นธรรมชาติดูเหมือนไม่ได้แบบทำอะไรกับผิวอะค่ะ อย่างนี้ค่ะตรงก็คือลงเห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะแบบมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นอยู่กับผิวนะคะ แต่ด้วยความที่อายุก็ก็ค่อนข้างเยอะอาจจะแบบมีริ้วรอยอะไรอยู่บ้าง แต่ว่าทีเนี้ยเจ้าตัวนี้สามารถที่จะช่วยทำให้ผิวจากเดิมที่สีผิวดูไม่สม่ำเสมอ หรือว่าเป็นสีผิวที่ หมองคล้ำดูสว่างขึ้น มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ปุ๊บแล้วคุณขาวขึ้น แต่ว่ามันเป็นความกระจ่างที่ดูเปล่งปลั่งและดูเป็นธรรมชาติอมชมพู แล้วก็หลังจากที่ได้อ่านพวกส่วนผสมหลักๆนะคะ ส่วนผสมหลักของเขาตัวแรกที่เขียนอยู่ใน ingredient นั่นก็คือ aqua คือนั่นคือคำตอบเลยว่าทำไมตูนตูนใช้แล้วผิวถึงได้ดูแบบนุ่มแล้วก็มีแบบมีน้ำมีนวลดูเปล่งปลั่งจริงๆแล้วตูนไม่ได้ใช้แค่ตัวเซรั่มอย่างเดียว อย่างที่ตูนบอกก็คือตูนใช้ทั้งสามตัวนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าก็จะใช้เป็น moisturizing cream ตอนเย็นก่อนนอนก็จะใช้เป็น sleeping essence นั่นก็คือหมายความว่าพอเราใช้ทุกอย่างควบคู่กันไปนะคะ ตลอดระยะเวลา สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตูนเห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างแบบชัดขึ้นกว่าเดิมว่า มันสามารถที่จะทำให้ผิวเราดูอมชมพูได้จริงๆนะคะ คราวนี้มาถึงความรู้สึกส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ตูนใช้ ตูนจะเป็นคนที่แพ้ง่าย แต่ว่าตัวนี้ใช้ไม่แพ้ไม่แพ้เลยนะคะ ไม่เกิดอาการระคายเคือง ไม่แสบผิว เพราะว่าบาง whitening ที่ใช้เนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการเหมือนเหมือนเหมือนการผลัดเซลล์ผิวนะคะ อาจจะมีการแสบผิว ก็มาพูดถึงเรื่องของ ราคาด้วย ตัวว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น อะไรที่ราคาสมเหตุสมผลนะคะ in the budget มากๆ เหมาะสำหรับ น้องๆ นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ที่ต้องการสกินแคร์ที่ดูแลผิวเพื่อผิวขาวอมชมพูนะคะ หรือว่าน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ๆ แล้วก็กำลังเพิ่งเริ่มทำงาน ยังไม่อยากใช้สกินแคร์ที่มีราคาสูงมากจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เป็นราคาที่คือทั้งเซตนี้ก็อยู่ในแบบ budget ที่เราสามารถแบบหาซื้อได้ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ มีขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ มี Boots Watsons ตามที่เป็น pop-up store ของการ์นิเย่นะคะ ก็จะมีขาย แล้วก็ก่อนที่จะจบวิดีโอรีวิวนี้นะคะ ตูนก็ ขอพูดถึงผิวในอุดมคติกันสักเล็กน้อยนะคะ ผิวในอุดมคติจริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าผิวต้องขาวอย่างเดียวนะคะ คือผิวเราอาจจะคล้ำก็ได้ แต่ว่าผิวนั้นสามารถเปล่งประกายออร่า แล้วก็ผิวมีสุขภาพดีดูเรียบเนียนนะคะ ดูทำให้ คือจริงๆแล้วตูนเป็นคนไม่ใช่ผิวคนผิวขาวแบบขาว มากอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ตูนรู้สึกว่าเวลาที่เรามีผิวที่มีสุขภาพดี ผิวเราจะดูมีออร่า แล้วก็จะดูแบบเหมือนเปล่งประกายได้ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ดูมีเลือดฝาด ไม่ได้แบบดูขาวซีดนะคะ และนั่นก็คือผิวในอุดมคติของตูนนะคะ ก่อนจบนะคะ มีกิจกรรมเล็กๆมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปเล่นโดยรายละเอียดตูนจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้ยังไงก็ลองเข้าไปติดตามดูแล้วกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสกินแคร์นะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้จักยังไม่เคยทดลองนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยกับรีวิวครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอรีวิวในครั้งหน้านะคะ วันนี้ตูนขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ